เป็นหนึ่งคู่รักค่ะที่รักกันมาอย่างยาวนานเรียบง่ายและชัดเจนสุดๆสำหรับคู่ของนักร้องหนุ่มโตโน่ภาคินและนางเอกสาวสุดสวยน้องณิชาณัฐณิชาค่ะที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่โน่ที่ปีนี้ก็มีอายุครบ สามสิบแปด ปีค่ะ โดยงานนี้น้องณิชาก็ไม่พลาดค่ะที่จะลงคลิปอวยพรวันเกิดสุดหวานโดยได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday จงเติมคำในช่องว่าง โดยงานนี้พี่โน่ก็เข้ามาเม้นว่าน่ารักจังพร้อมแปะอีโมจิหัวใจสีขาวค่ะท่ามกลางแฟนคลับที่ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่พร้อมกับร่วมอวยพรสุขสันต์วันเกิดพี่โน่ให้มีแต่ความสุขมากๆค่ะงานนี้น้องณิชายังเซอร์ไพรส์ด้วยของขวัญวันเกิดเป็นรองเท้าสุดเท่ค่ะเลยว่าของขวัญชิ้นนี้น่าจะถูกอกถูกใจพี่โตโน่สุดๆค่ะเพราะเห็นของขวัญแล้วยิ้มแก้มแตกสุดๆว่าก็เป็นหนึ่งโมเมนต์สุดฟินที่เก็บมาฝากชาวด้อมโน่นี้กันค่ะ
ค่ะ แถม บอก เรียก
โอ้ตอง
สวยไหม
โอ้ยสวยมากเลย
โอ้
สวยมากสวยมากทรงสวยด้วย
ขอบคุณนะตอง
กี่หมื่นลูก
ได้ใส่บ่อยแน่
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ